Ome Talk Business อี พี นี้ครับผมจะมาพูดถึง Cafe Culture ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งก็คือวัฒนธรรมการกินกาแฟนะครับที่คนกำลังนิยมมากๆ และวันนี้ผมได้คัด สาม Cafe Culture นะครับเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆครับจะได้ปรับตัวทันนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจ และก็ประสบความสำเร็จในยุค สองพันยี่สิบสอง นี้ได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้สึกได้เหมือนกันครับว่าการกินกาแฟของคนไทยครับแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีอัตราการกินที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับอย่างของ Euro Monitor ที่เขาได้สำรวจไว้เนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยเป็นติดหนึ่งในสี่ของเอเชียนะครับที่กินกาแฟเยอะที่สุด แล้วก็มีการบริโภคที่มากขึ้นทุกวันครับเมื่อก่อนเขาบอกว่าคนกินกาแฟคนไทยเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ตอนนี้ลดเหลือมาแค่ สิบหก ปี ซึ่งเป็นการเริ่มกินกาแฟที่เร็วมากๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นแบบเป็น culture ที่รับความนิยมในการกินกาแฟของคนรุ่นใหม่ด้วย ฉะนั้น สาม culture ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Cafe Hopping ครับ ซึ่ง Cafe Hopping เนี่ยก็คือกระแสของคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ชอบไปร้านกาแฟแล้วก็หามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถ่ายเช็คอินสวยๆ แต่งตัวตามธีมของร้านไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละเขาไม่ได้มองถึงรสชาติเป็นหลักแต่เขามองถึงสิ่งที่เขาจะได้รับจากประสบการณ์ในการไปคาเฟ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมสวยๆ รูปเครื่องดื่มดีๆนะครับ หรือว่ามุมที่เขาสามารถถ่ายแล้วก็เช็คอินให้เพื่อนรู้ว่าเขาตามเทรนด์ทันทันกระแสนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำคาเฟ่นะครับของเราให้เหมาะกับสาย cafe hopping สิ่งแรกที่คุณควรรู้ครับ คือหนึ่งครับ ลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้เป็น loyalty ประจำของคุณ loyalty คือคนที่จงรักภักดีกับร้านของเรา แต่เขาพร้อมที่จะไปร้านใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเสมอ ฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้ามีร้านเปิดใหม่เข้าไปละ อีกสองเดือนมีร้านเปิดใหม่เข้าไปแล้ว โอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราไหมมี แต่ก็อาจจะมีไม่เยอะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ถ้าเกิดคุณอยากทำคาเฟ่ในสไตล์นี้ครับ อย่างแรกเลยคือร้านคุณต้องสวยอ่ะสองคอนเซปต์ร้านคุณต้องชัด คุณอยากให้ร้านคุณเป็นแนวป่าดงดิบ เป็นแนวยานอวกาศ เป็นแนวโรงเรียนเก่าโกดังเก่า หรือเป็นในแนวของเครื่องบินนะครับ โรงงานเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นคาเฟ่ขนมหวาน คาเฟ่แบบสองมิติ สามมิติ คาเฟ่เกาหลี คุณควรจะต้องชัดเจนในคอนเซปต์ของคุณ แล้วก็สามารถสื่อสารร้านออกมา ไม่ว่าจะเป็นรูปร้าน การจัดแสงไฟ การทำเมนูให้เข้ากับธีมคอนเซปต์นะครับ มุมถ่ายรูปต่างๆ การตั้งชื่อเมนู ซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากจะดึงสาย cafe hopping ให้อยู่หมัด และสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งคือ คุณต้องปรับร้านคุณเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะทำคาเฟ่สาย hopping ให้ได้เนี่ยครับ คุณต้องมีการปรับปรุงร้านอย่างน้อยนะคือ สี่ เดือน อย่างมากก็คือไม่เกิน หก เดือน คุณต้องมีการปรับหนึ่งครั้ง เช่น ปรับเมนูออก season ใหม่ๆนะครับ แล้วก็การรีวิวต่างๆ การปรับโต๊ะหรือการหามุมตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อให้คนรู้สึกว่าร้านคุณเป็นการสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา และเขาก็อยากจะมาร้านคุณเรื่อยๆ เพื่อซื้อประสบการณ์ความสุขนี้นั่นเองครับ ข้อที่สองครับที่กำลังมาแรงมากๆเลยก็คือสายคาเฟ่ tourist ครับก็คือเป็นคนที่ชอบไปตามสถานที่ท่องเที่ยวครับแล้วก็ไปเช็คอินไปกินกาแฟ ซึ่งสาย tourist เนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นแบบสถานที่คาเฟ่ที่เอาแหล่งธรรมชาติในท้องถิ่น หรือว่าเป็นแบบแหล่งที่แบบว่าคนอ่ะหนีจากเมืองและต้องการไปสักที่หนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอไอสไตล์เนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง แต่มันบูมมาในปี สองพันยี่สิบ แล้วตั้งแต่ก่อนโควิด แต่พอหลังโควิดมาเนี่ยครับ คนเนี่ยเริ่มนิยมมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะ คุณเคยเห็นไหมร้านกาแฟที่เป็นแบบกลางนา เป็นไร่นา เป็นทุ่งนา เจอเยอะมากนะครับ ร้านกาแฟที่อยู่ตามริมเขา ริมแม่น้ำ บนดอย บนหน้าผา ชายทะเลนะครับ ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยเขาได้เอาธรรมชาติที่เขามีอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ เขาเรียกว่าเอาสิ่งแวดล้อมมาเป็นหุ้นส่วนนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดคุณมีพื้นที่แบบนี้ เช่นคุณมีป่า คุณมีแม่น้ำ คุณมีที่ที่สวยๆ วิวแบบได้เลย มีพื้นที่ สามสี่ ไร่ หนึ่ง ไร่ สอง ไร่ แต่คิดว่าสามารถ develop สามารถที่จะสามารถเอาเอาความเป็นธรรมชาติ หรือความเป็นท้องถิ่นผนวกเข้าไปได้ และต้องบอกเลยนะครับว่าจากที่ประสบการณ์สัมผัสมาหลายๆร้านยอดขายคือดีมากๆนะครับ ยิ่งวันหยุดวันนักขัตฤกษ์ร้านนี่คือแบบคนเยอะมากๆ เพราะคนนะครับรู้สึกแบบอยากจะไปหาอะไรสักที่หนึ่งที่เป็นที่ท่องเที่ยว และจบด้วยคาเฟ่ เพราะอย่าลืมว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคนไทยกินกาแฟเยอะขึ้น คนไทยอายุน้อยลงเรื่อยๆในการบริโภคกาแฟ ฉะนั้นคนที่จะมองหาอย่างแรกคือร้านกาแฟ แล้วถ้าเกิดมันจะดีกว่าไหม ถ้ามีแหล่งท่องเที่ยวที่อยากไปเที่ยว และมีกาแฟที่อร่อยนะครับ คนก็อยากไปมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากทำคาเฟ่สาย tourist คุณอาจจะมีพื้นที่นะครับ คุณก็ต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้เขามองหาอะไร แล้วก็ตอบโจทย์กับกลุ่มตลาดนี้ให้ได้นั่นเองครับ และ สาม ครับที่มาแรงมากๆเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสาย Specialty Coffee ครับ ซึ่งคำว่า Specialty Coffee ก็คือเป็นแบบกาแฟพิเศษครับ อาจจะเป็นกาแฟที่มีแบบหายาก มีรสชาติที่พิเศษครับ มีคะแนนประกวดที่สูงมากกว่า แปดสิบ คะแนนครับ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุค Specialty บ้านเราเนี่ยไม่ใช่ในคะแนนของกาแฟอีกต่อไปแล้ว แต่บ่งบอกถึงภายใน ฉะนั้นเขาบอกว่า Specialty ไม่ใช่อยู่ที่เมล็ดกาแฟ แต่อยู่ที่สถานที่และผู้คนอ่าแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ฉะนั้นต้องบอกว่าคนที่อยากจะไปกินกาแฟ Specialty เนี่ยเขามีความเข้าใจ ในกาแฟประมาณหนึ่งแล้ว เขามีความรู้เรื่องกาแฟ เขามีการรู้ถึงกระบวนการในการทำกาแฟ เขาอยากได้ประสบการณ์การทำกาแฟที่สุดพิเศษ ฉะนั้นเขาพร้อมจ่ายราคาแพงเสมออ่าคุณจะเห็นว่าบางร้านเนี่ยกาแฟเริ่มต้นที่แบบ แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท กาแฟดริปบางร้าน สี่ร้อย บาทก็ยังขายดี ห้าร้อย บาทก็ยังขายได้ ฉะนั้นต้องบอกว่ามีคนจำนวนมากครับที่ให้ความสำคัญให้คุณค่ากับกาแฟพิเศษมากๆ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากดึงลูกค้ากลุ่มนี้อยู่เนี่ยคุณต้องทำตัวเองให้เป็น specialty ซึ่งไม่ใช่ว่าฉันมีเงิน ห้าแสน หนึ่งล้าน ซื้อเครื่องชงกาแฟ high-end มาแล้วคุณสามารถที่จะขายได้นะ ใช่คุณอาจจะขายได้แค่ครั้งแรกถึง สอง ครั้ง แต่ถ้าเกิดเขามาร้านคุณแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ว่าคุณเข้าใจกาแฟจริง ๆ เขาก็ไม่มา ฉะนั้นต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เล็กนะ แต่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบ ถ้าเกิดคุณอยากทำตลาดกลุ่มนี้คุณต้องสังเกตกันว่าพื้นที่ที่คุณอยู่อ่ะมีกลุ่มนี้เยอะไหม ถ้ากรุงเทพไม่มีปัญหาเลย เชียงใหม่ไม่มีปัญหา คนกลุ่มนี้มีเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกเลยนะว่า Specialty Coffee ยังไม่ได้โตมากขนาดนั้น อาจจะต้อง mix กับความเป็นธุรกิจ ก็คือเป็น mass ก่อน แล้วก็มี Specialty เข้าไปเสริมในธุรกิจคุณ จะทำให้คุณอยู่รอดได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรียนรู้ความพิเศษของกาแฟ และทำตัวเองให้เป็น expert ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็น สาม ข้อครับ เป็น Cafe Culture วัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่คนกำลังได้รับความนิยม ทั้ง cafe hopping สายถ่ายรูป ทั้งสาย tourist ที่ชอบไปตามสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีมุมกาแฟ มีมุมแบบที่เป็นมุมครอบครัว และสาย specialty แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สายกาแฟ mass สายกาแฟทั่วไป ก็ยังเป็นอะไรที่เติบโตอยู่ แต่ผมขอพูดแค่ สาม อย่างที่มันมาแรงมากๆ ในตอนนี้ ฉะนั้นไม่ได้บอกนะว่าสายกาแฟ mass หรือสายกาแฟแบบทั่วไปเหมือนกับ Amazon หรือเป็นคนที่ชอบความพรีเมียมเหมือนอ่า Starbucks หรือคนที่ชอบแบบเป็นกลุ่มแบบว่า kiosk จะไม่ได้มาแรง สายนี้ก็ยังขายดีและมาแรงอยู่ แต่ว่าในฐานะของผู้ประกอบการอยากให้จับตา สาม สายนี้ไว้ เพราะว่าเป็นอะไรที่คนกำลังได้รับความนิยมเรื่อยๆ และผมเป็นฐานะที่แบบเป็น consult ดูแลแล้วก็ติดตั้งเครื่องชงกาแฟที่ปรึกษาเนี่ยเราเห็นมาเยอะมากว่า สาม สายนี้แหละ culture นี่แหละกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ และขายดีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจ ฉะนั้นต้องบอกว่าในยุคนี้ยุคดิจิตอลนี้ครับ การ disruption เกิดขึ้นเร็วมาก ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณต้องรู้ตลาดด้วย เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตลาด แต่เราเป็นคนที่ต้องสังเกตตลาด เพราะพอเวลาที่ตลาดเปลี่ยน เราจะได้ปรับตัวทันนั่นเองครับ และนี่คือ Cafe Culture ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ใครชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการเคลื่อนไหวของรายการ OmeTalkBusiness นั่นเองครับ ยังไงเจอกันใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ